หุย เฮ้อ
หืม
ทำไมตัวร้อนขนาดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ปากก็ซีด
ปากซีดจริงซีดมาก
เธอไหวไหมเนี่ย ไหวแน่นะโอ้ยตายตาย
นี่มันจะเป็นไงบ้างวะ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวัน บ่นได้บ่นดีบ่นแม่งทั้งวัน
โอ้โห ชุดอะไรมึงเนี่ย
เฟี้ยววะ
ขาวอลามแท้มาเลย
เป็นแนว ซี อี โอ ครับวันนี้วันนี้ครับนี่ผมไปชุดให้ให้คุณสีภรรยาของผม เราจะไปทำมาทำโมไม่ใช่วันนี้เว้ยคือเป็นวันที่พิเศษกับผมมากคือผมจะพาเอิญไปนั่งเรือยอชต์
หืม
จริงมึงก็ไปด้วย
กูไปด้วย
นั่งเรือยอชต์คันละร้อยกว่าล้าน
โห
มีนักธุรกิจพันล้านเต็มไปหมด
ถามจริง
จริงแล้วดูชุดเนี่ยอ่ะ เหมือนแบบ ซี อี โอ แบบมาแรงอะ
รออะไรอ่ะ
รออะไรอะ
ทรงนักธุรกิจอ่ะ
เฮ้ยทรงผมแค่ผมก็แดงไม่แรงได้ไง
ร้อยล้านน่ะ เออ
เดี๋ยวเราไปช่วยเอิญก่อนว่าชุดเนี้ยโอเคไหมแต่ผมว่าผมเลือกให้ดีที่สุดแล้วดีมากๆแล้วก็รีดให้เรียบร้อยไงเป็นพ่อบ้านอ่ะก็ต้องทำหน้าที่พ่อบ้านให้ดีที่สุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปเรียกเอิญกันดีกว่า อ้าว เอิญมันหายไปไหนวะทุกคนเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นี่นะ เฮ้ยมันไปไหนวะเอิญ daddy daddy อ้าวไม่มี
ไม่มีไม่อยู่
มึงเห็นมันไหม
ไม่เห็นกูว่าออกมากับมึงอ่ะ
อุตส่าห์เปิดคลิปแค่ห้านาทีไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว
อ้าวนอนอยู่นี่
ทำไมนอนเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเออไม่ไปเหรอ เอิญ ไม่ไปเที่ยวเหรอ เขาอุตส่าห์เตรียมชุดให้แล้วทำไมเธอยังนอนอยู่ไม่อาบน้ำอ่ะ
เฮ้ยทำไมปากซีดอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมหน้าดูซีดๆวะ
โอเคไหมเนี่ย
อืมโอเค
ไปลุกไปอาบน้ำลุกไหวไหม
ไหว
ไหวแน่นะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้าก็คุยกันไว้ว่าจะไปนั่งเรือยอชต์ไปดินเนอร์กันไง
อ้าววันนี้เหรอ
นี่เขานัดพี่แกไว้แล้วนะ
อ้าวแต่
นักธุรกิจพันล้านไปกันเต็มเลย
จริงเหรอ
ใช่ทำไมเธอไม่อาบน้ำอ่ะ ไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหนไหนขอขอดูหน่อย หืมไหวเปล่า
ไหว ไหว
หุย เฮ้อ
หืม
ทำไมตัวร้อนขนาดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ปากก็ซีด
ปากซีดจริงซีดมาก
โอ้โห
ได้เดี๋ยวเขาไปก็ได้ละ
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยร้อนมากเลยเธอตัวแบบร้อนรุมมากเลยอ่ะไปหาหมอก่อนไหม
ไม่เป็นไรไหว
ไหวไหมกินยาหรือยัง
กินแล้วกินยาพาราเออตัวเองหล่อจัง
ใช่เขาก็เตรียมตัวรอเธอแล้วไง
เอาสุดๆเลยแฟนเขาเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
แต่เขาอยากให้เห็นเธอใส่ชุดสวยๆเหมือนเขาอ่ะ
ชุดอะไรเหรอ
นี่ไงนี่เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้แล้วก็รีดให้ด้วยชอบไหม
ชอบมากแล้วทำไมมีกิ๊บหนีบอย่างนั้นอะ
ก็ ก็มันไม่อยู่อ่ะคลิปมันติดต้องติดอ่ะมันเอาไม่อยู่มันเขาเรียกว่าธาตุไหลข้างเดียว
ไหน
นี่สวยไหมชอบไหมล่ะ
ชอบ
โอ้แต่แต่คงไม่ได้ไป คงไม่ได้ใส่แล้วอ่ะเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเช็ดเช็ดตัวให้ได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะน้ำไหว
โอ้ไม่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 เดี๋ยวเขาต้องเช็ดตัวให้เธอ โอ้โหอย่างนี้จะได้ไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยอุตส่าห์จะพาไปดินเนอร์ร้อยล้านพันล้านไปต้องนั่งเรือยอชต์
อยากไปจัง
อยากไปก็รู้แต่เธอตัวร้อนมากเลยนะ
อยากไปจังจะได้แบบว่าไปนั่งเรือยอชต์สวีทกับเธอบ้างอืมใช่
เดี๋ยวเธอเป็นอย่างนี้เขาไม่ไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเธอหายก่อนเดี๋ยวเขานัดใหม่
เกิดมาเขายังไม่เคยไปนั่งเรือยอชต์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้างวดหน้าไปสองคนเลยไม่มีมีคนบนเรือเลยแต่เต็งตอนนี้เต็งไม่ไหว
เรือยอชต์เป็นยังไงเหรอ
เรือยอชต์เป็นเรือที่อันใหญ่ๆคันเบ้อเร่อเบ้อเร่ออะ
อยากไปจัง
อยากไปแต่เต็งตอนนี้เต็งไปไม่ได้เต็งไม่สบาย
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ไม่สบาย
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
แต่เต็งไม่สบายเธอปากซีดมากเลยเขาเอายาให้ได้ไหมเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเขาเอายาให้รอนี่นะรอนี่นะ
ได้
ยาอยู่ไหนเนี่ย
โอเคมาก
ไหวปะเนี่ย
ไป
โอ้ตายแล้ว
เพลียมากเลยทั้งวันเลยวันนี้นอนแทบสุดอะไปหาคิว
ยามาแล้ว
คิว
มายามาแล้วยามาแล้วโอ้โห นี่เธอ ยามาแล้วเธอกินยาก่อนไหม ยาอะไรวะเนี่ย ยาฆ่าเชื้อเธอติดเชื้ออะไรเปล่าแต่เธอปากซีดขนาดนี้แต่เธอปากซีดขนาดนี้ ไปโรงพยาบาลไหมเขาจะพาไปเลยตอนเนี้ย
หืม
แล้วยาอะไรไม่มีบอกชื่ออะไรเลยอะเอางี้งั้นเดี๋ยวเขาเอาผ้ามาเช็ดก่อนได้ไหมอะเดี๋ยวหาผ้าแป๊บนึง ต้องมาดูแลเมียอีกเดี๋ยวทีนี้ อุตส่าห์จะไปดินเนอร์สองต่อสองชิวๆโอ้ยอดเลยใส่หมดอุตส่าห์แต่งตัวอย่างหล่อเป็นซี อี โอไบล่านะครับหายยิ้มอย่างนี้แสดงว่าหาย
ดีใจไง
เอาดีใจทำไมอ่ะ
ดีใจที่มีคนดูแล
เอาก็ดูแลปกติ
ปกติผ้าเช็ดตัวเขาต้องเป็นผ้าผืนเล็กๆแล้วก็เอาใส่กะละมังแล้วก็มาเช็ดนะเธอ
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนี
เขาหาไม่เจอเขาเป็นห่วงก็อยากเช็ดก่อนดีขึ้นไหม
้
อ่า
เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆถ้าคนไม่สบายอ่ะเขาจะรู้เลยว่าเวลาไม่สบายมันเหนื่อยมันแบบไม่มีแรืง
เหนื่อยมากมากเลยใช่ไหมอ่ะ อ มอืมไม่สบายไม่สบายแต่แต่เดี๋ยวก็หายแล้วโอเคไหม
โอ้ยอย่างนี้ ปวดหัวอย่ากดมาก
โอเคโอเคโอเค
ถูตามตัวได้ไหม
อ๋อถูตามตัวถูตามตัวโอ้ตัวร้อนจี่เลยอ่ะเดี๋ มึงพาเอิญไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
อืมไปโรงพยาบาลเถอะกูว่าอาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
ตัวร้อนขนาดเนี้ย
ไม
ไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้กูปล่อยอย่างนี้ไม่ได้
่ ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เอาเป็น
คนเราก็ต้องมีป่วยบ้างไหมอะ
ปวดหัวตัวร้อนขนาดนี้ไม่รู้จักเข้าโรงวงโรงพยาบาล
ที่รักอย่าลืมนะว่าเขาทำงานตลอดทุกวันเขาไม่มีเวลาพักผ่อน
ก็รู้แต่ก็พักบ้างก็ได้รู้อยู่แล้ว
เขาอยากมีเงินเยอะๆ
มีมันมีมันมีอยู่แล้วจะมีอะไรเยอะแยะอ่ะ
อีกอย่างเขาอยากทำเพื่อแฟนคลับของเขาเอิญชอบที่ เอฟ ซี มีความสุขในการดูคลิปของเขา
อืม
ถ้าเขาไม่ทำคลิปทุกคนก็ไม่มีคลิป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะพาไปหาหมอลุก
ไม่เอา
เร็ว
ไม่ดูไม่
กูไม่ทนกับมันแล้วเธอตัวร้อนขนาดเนี้ยตัวร้อนจีเลยมาเดี๋ยวเขาอุ้ม
ไม่เอาไม่
เร็ว
ไม่นอนก่อนก็ได้
ไม่เธอต้องไป
เราไป เราไปปาร์ตี้กับเพื่อนก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไป ไม่เป็นไรไปนอนซะพักผ่อนเยอะๆนะรู้ไหม
ครับ
เดี๋ยวเธอก็จะหายแล้วเธอต้องพักผ่อนเยอะๆพักตาแล้วก็นอนพักผ่อนซะนะ รู้ไหมมีอะไรเธอต้องบอกเขาทันทีทันใดนอน
อืม อืม
นอน นอน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้มเลิกแล้วผมไม่ไปแล้วอุตส่าห์ตั้งใจไว้จะดิบดี ดูแลเมีย ไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุด นี่ครับทุกคนผมก็เข้าห้องนอนไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนผมจะเข้าก็ผมก็ซื้อที่เซเว่นที่แปะผมลงทุนไปซื้อที่เซเว่นตอนเที่ยงคืนเลย น่ากลัวมากเดี๋ยวเราติดเพื่อนกันขอให้หายนะที่รักหน้าตาน่าสงสารมากเลย เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้ให้ได้ อืม นอนซะนะ
อืม ตอนนี้หนูหนาว
นั่นแหละเย็นๆนั่นแหละจะได้หายถ้าตัวร้อนแบบร้อนจีเลยอ่ะคือทุกคนเอิญทำอะไรไม่รู้อ่ะตัวมันร้อนแบบเหมือนมีไอออกจากตัวแล้วอ่ะมันร้อนมากเลยอ่ะเธอไปทำอะไรมาทำไมมันร้อนขนาดเนี้ย หืม คือมันร้อนมากเลยนะ
หนาว
ใช่
เหนื่อยจัง
เหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวอดทนหน่อยนะเดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวเขาพาไปวันอื่นโอเคไหม
เขาก็อยากไปกับเธอ
เดี๋ยวก็หายแล้วก็ค่อยไปวันอื่น
ก็วันนี้เราตั้งใจจะไปก็วันนี้เราตั้งใจจะไป
ไม่เป็นไรก็วันอื่นก็ไปได้แต่ตอนนี้เธอต้องนอนพักผ่อนเนาะจะได้หายเขายังอยากอยู่กับเธอนานๆนะรู้ไหม
เราอยู่กับเธอนาน
อืมนั่นแหละ
เธออยากอยู่กับเขาเหรอ
นอนซะ ใช่
เธอรักเขาเหรอ
ใช่เขารักตัวเองถึงแล้วนอนคือนอนนะไปไปนอนซะ น้ำตาไหลเลยร้องไห้นอนนอนเดี๋ยวผมจะติดตามอัปเดตอาการให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองครึ่งแล้วนะฮะ มาดูว่าเออมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ไอหนักมากทุกคนเออ ไหวไหมเนี่ยเออ ไหวไหมเนี่ย เอิญ ไหวไหม
ไม่
แต่เธอสภาพไม่น่ารอดแล้วนะเธอไปหาหมอดีกว่ามั้ง
ไม่
ไปหาหมอเธอเขาว่าไปหาหมอเขาจะไม่ทนแล้วนะเธอ
ไม่เอา
แต่เธออาการไม่ดีแล้วนะหน้าเธอแดงก่ำแล้วว่าเธอเธอปากซีดเธอจะเป็นอะไรไหม
ไม่
เดี๋ยวเขามาเขาไปเรียกทีมงานก่อน
ไม่ต้องไปรบกวนเพื่อน
ไหนวะทีมงานกูนอนยังวะ เฮ้ย นอนยังเฮ้ย ไอ้นนท์ นนท์นนท์ไปขับรถให้กูหน่อยดินนท์
อืม
ไปขับรถให้กูหน่อยดิ
เอารถเลยเหรอ
เออมันไม่สบายหนักแล้วตัวร้อนจีเลยไปหาหมอด้วยว่ะ
ฮะ
พาไปโรงพยาบาล
มันไม่ไหวเหรอ
เออไปไปมึงไปมึงพากูไปหน่อยดิไปขับรถให้กูหน่อย ไปพาพาหรือว่าไปอุ้มมือก็ได้ไปไปขับรถกูหน่อยดิ ไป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 โอ้ยเหี้ยตายตายเมียกู
มันเป็นไงบ้างวะ
มันดูดิสภาพมันดูไม่ได้นะเว้ย สภาพมันดูไม่ได้เลยอะ
โหหนักเลยนะเนี่ย
เออเป็นหนักแล้วเนี่ยเป็นหนักมากมึงดูดิไปไปเธอเดี๋ยวเขาพาไปไปโรงพยาบาล่
ไม
ไม่ไม่ไม่ไหวละไปไป
เอออย่าดื้อเลยไปเถอะจะได้หาย
ไป มันจะได้หาย
แต่เขาเดินเอง
ไม่
ไม่เขาเดินเอง
เอาเดินเดินไหวไหม
เราเองจะมาเอาเขาไปที่ไหนอ๋อ
ไปโรงพยาบาลจะไปฉีดยามันจะได้หายหาย
เอามา เอามาไหน
โรงพยาบาลแถวบ้านเรานี่แหละไปลุกค่อยๆเดินลองล่วงค่อยๆไปไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยๆลุกสิไหวอ่ะนั่ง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 
โอ้โหกูว่าแย่แล้วอาการหนักแล้ว
ตายตายมึง ตัวมันร้อนมากอ่ะ
อาการหนักกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวเขาอุ้มเดี๋ยวเขาอุ้มให้เขาแบกไหว
หมอไม่มีหรอกไปก็ไม่มีหมอหรอก
ทำไมจะไม่มีมีหมอฉุกเฉินไง
หมอฉุกเฉินก็ไม่เคยดูแลคนคนป่วยได้หรอก
ดูแลได้ไปไป
เคยดูแลได้ที่ไหนตอนนั้นก็เคยไม่สบายเป็นไข้เลือดออกแลบชักเขาเคยดูแลอะไรบ้างวะก็ไม่เห็นดูแลถ้าพูดในความเป็นจริงอ่ะเขาก็ให้เรานอนอยู่เฉยๆเขาก็ให้เรากลับมาบ้านอยู่ดีเขาก็ให้เรากินยาพาราอยู่ดี
ก็ยังดีกว่าไม่ไปนะอย่างน้อยก็ไปฉีดยาอะไรก็ได้ให้มันดีขึ้นนะไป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 
ไปก็ไปแค่นั้น
ไปโรงพยาบาลไปไปลุก
ไปสู้ไปตอนเช้าก็จบ
เออนะไปไปโรงพยาบาลโอ้
เดินไม่ไหวเลย
ไปลุกลุกเดินเดินเดิน
ไม่ไปแล้ว
ไอ้นนท์เปิดรถกูหน่อยดิ โอ้ โอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังขับรถไปเธอไหวไหมเนี่ย
ไป
ไหวแน่นะโอ้ยตายตาย
นี่มันจะเป็นไงบ้างวะ
ตอนนี้เรามาโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วเนี่ยโรงพยาบาลยังไง
แล้ว ไอ้เอิร์นสลบไปแล้ว
เฮีย จริงเหรอ
เออ
เชี่ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ด่วนเลยต้องด่วนเลย
เฉินเลยครับ
เชิญเลย
โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราอ่ะให้เอิร์นเข้าไปข้างในแล้วเว้ยแต่ทางโรงพยาบาลอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายก็คือผมก็ให้เกียรติสถานที่คือคือไม่ถ่ายก็คือจบเลยแต่ทีเนี้ยถ้าใครอยากติดตามอัพการอัปเดตของเอิร์นไปติดตามที่ IG ของเอิร์นนะครับนี่ทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับคือผมจะอัปเดตทุกสถานการณ์เลยว่าเอิร์นเป็นยังไงดีขึ้นหรือยังแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับคือถึงมือหมอแล้วเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแต่คือถ่ายเยอะไม่ได้ไงก็คือต้องออกมาหาข้างนอกต้องภาวนาให้เอิร์นหายดีขอให้เอิร์นหายนะครับเป็นกำลังใจให้เอิร์นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอนแรกก็จะพาไปนั่งเรือยงเรือยอแล้วสุดท้าย เนี่ยมานั่งหน้าโรงพยาบาลทั้งนั้น ต้องเฝ้าแต่ทุกคน ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะดูแลเอิร์นอย่างดีเข้าโรงพยาบาลกันดีกว่า โอเคไป มาดูสภาพอย่างเงี้ย